สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่ทุกคนครับ มาพบมาเจอกันอีกแล้วกับหนุ่มนากาเซ มีพาพี่น้องออกมานาครับ มาเบิ่งบรรยากาศนา ใน ยามหนาวๆครับ มากับลูกสาวรู้ใจครับ สาวเนี่ย ลูกสาวกาเซเองครับพี่น้องไม่ได้ออก เหงา ไม่ได้ออก คลิปหลายคลิปเลยครับพี่น้องก็เลยพามา เล่นนาครับนี่มาหาบรรยากาศ แบบบ้านๆครับเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศเลาะๆบ้านรอบๆขอบซ้ายนี่แหละครับแล้วก็จะพาหาหยังกินครับ ไปเบิ่งกันเลยว่าสิเป็นยัง ครับ บรรยากาศขอบซ้ายครับพี่น้อง หกดีครับ ยังไม่ทันได้มานะครับ ในคอกงัวครับพี่น้อง คอกงัวกับคอกไก่ครับกาเซ่เพิ่งมา อันนี้ เพิ่งตัดออกครับพี่น้องนี่ กองไม้ครับพี่น้องตัดออก กาเซ่ตัดออกจากขอบซ้ายนี่แหละครับ มันหกอีดีครับพี่น้องผมก็เลยตัดออก นี่มันจะหกนักกว่านี้ แบบเป็นปลาอึมครึมเลยครับ ก็เลยตัด มาทำความสะอาดเป็นทำไมเบิดนะครับ คือมันนอนแคมปิ้งอยู่หน้าครับ เนี่ยฝรั่งครับพี่อันนี้ พายได้อยู่ดิพี่น้องอันนี้ กาซี พายได้อยู่พายยับพายเหยียบพื้นนี่แหละครับอันนี้ก็ได้ น้ำมันลดลงครับน้ำลดลง บรรยากาศ ขอบสระเย็นๆสบายครับออกมาหน้าครับมาหากินอย่าง อยู่ในซ้ายเลยครับ ทั้งมีปลา มีปู มีปลา มี กุ้ง มีหอยครับอยู่ในนี้ก็เลย เป็นที่กักโต จากโควิดอย่างดีเลยได้พี่น้องอยู่มาอยู่หัวไฮไปหน้าไปเลยครับ อันนี้คอกไก่กาเซ เพิ่งเฮ็ดเสร็จครับ เอาไก่จากบ้านมาเลี้ยง เดี๋ยวนี้ก็ เกือบ20 ตัวแล้วครับพี่น้อง มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลยครับ ตีเองเฮ็ดเองเบิดมุงสังกะสีเฮ็ดเองเบิดครับ ไก่กาเซเอามาจากในบ้านครับเอามาเลี้ยง เอามาเกลือคู่มืออยู่ครับ ไอ้กับปลาปาม โอ้มีมากแล้วครับปามก็ได้ บรรยากาศ จังได้มันจังสิเป็นโคกหนองนาคือของเพิ่นนะครับ อันนี้ของกาเซ่นี่หน้าหนองโคกครับบ่แม่นโคกหนองนาครับ กำลังสิเฮ็ด ใหม่อยู่ครับยังมันวางโปรแกรมวาง ใหม่อยู่ ของพระเจ้าเป็นโคกหนองนาของกาเซ่เป็นหน้าหนองโคกครับ แห้งแล้ง กำลังสิปรับปรุงครับ เฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าครับ เพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัว อันนี้ก็กาเซ่ก็มาตีไว้มื้อนะครับ ที่สิใส่เฟืองครับ อันนี้ เดี๋ยวสิอัดเฟืองมาใส่ตรงนี้ครับ อันนั้นก็คอกงัวครับ คอกงัว แต่พอ บรรยากาศ นี่ครับ คอกงัว เพิ่นเอางัวมากินหญ้าให้ตรงนี้ นี่ครับ กาเซ่เลยมาตีอันนี้ครับ ที่ใส่เฟืองครับ อันนี้ อัดเฟืองเป็นแท่งเป็นแท่งก็ใส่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 ไปนี่ครับ แต่ก่อนเพิ่นใส่ไว้พู้น เทิงเถียงพู้นครับ เทิงกระท่อมน้อยเถียงนาพู้น มันไกลครับ บ่มีคนยกคนนั้น เอามาใกล้ๆ มันสะดวกสบายครับ กาเซ่เลยไปตัดไม้จุดนานี่แหละครับ มาตีให้เฮ็ดให้ใหม่เบิดอยู่นี่ มาเอาเฟืองมาให้พี่ครับ มันนะก็เอามาเทให้มันกินอยู่นี่เลยครับ บ่ต้องยกไกลอีก บ่ต้องปีนขึ้นปีนลงอยู่ สบายครับ อันนี้ก็มาถางเต็มเบิด กำลังเฮ็ดใหม่อยู่ครับ นี่ก็เผาไปรอบหนึ่งแล้ว ขยะกำลังไกลกัน กาเซ่ว่าสิเอาเป็ดมาเลี้ยงอยู่ตรงนี้ครับ เป็ดมีสามตัว ตัวกำลังซื้อมามุงคอกใหม่ก่อน ให้มันเล่นน้ำขอบไปขอบซ้ายนี่แหละครับ ซื้อเป็ดมาเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอยู่นี่แหละครับ อยู่นานี่นะครับ สงสัยบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วแหละครับ ปีนี้ มาอีกแล้วรอบสองอีกแล้ว น็อกดาวน์อีกแล้ว โอ้ย ความหวังริบหรี่แล้วพี่น้องเอ้ย มารอบนี้ บรรยากาศรอบหน้าครับ บรรยากาศ จังได๋มันจึงสิเป็นโคกหนองนาครับพี่น้อง มันคือหกแท้ เป็นนาหนองโคกของกาเซ่นี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับ นี่แหละ เดี๋ยวให้มันมีน้ำหลายๆ ก่อนครับ เดี๋ยวสิเอาหมากไม้มาลงอยู่ดอกครับ เงาะทุเรียนอย่างแน่ ถ้าพี่น้องจำได้อยู่คลิปอยู่บ้านเหนือพุ้น หมากเงาะครับ มันน้ำท่วมหมดเลยครับ หน้าฝนเมื่อกี้นี่ กลับไป 3 เดือน กลับมาน้ำท่วมครับ หมากเงาะ 20 กว่าต้นครับ ตายแอ่งแสงพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาหาบ่อนใหม่ปลูกลองเบิ่ง ต้องมีที่เป็นนะครับ แต่ว่ามาปลูกนาก็น้ำก็บ่พอนั่นแหละครับ ต้องใช้น้ำนิดหน่อย แต่ว่าก็มีอันนั้นอยู่ครับ ไดโบอยู่ข้างใต้นะครับ บาดาลครับ สองบ่อนครับอยู่ข้างใต้นะ กาเซ่จะค่อยๆ พัฒนาไปนะครับ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปมาเฮ็ดซุ้มนอนอยู่นาหั่นแหละครับพี่น้อง หนีโควิดก็ได้ สบายใจคือกันครับ มาอยู่กลางไฮ่กลางนาก็ได้ เดี๋ยว กาเซสิพาไปพี่น้องไป จามโค่นกุ้งครับที่บ้านเขาเอิ้นโค่นครับ ไปเอา กิ่งไม้ไปร่วมๆกันเลยครับไปทิ่มให้ในน้ำครับ แล้วก็ไปยกเอากุ้งครับพี่น้องครับ บรรยากาศการ ยามโค่นยกโค่นมันสิเป็นจังไดนั่นเดี๋ยวตามกาเซไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้อง มาครับมาเอากุ้งไปก้อยครับมื้อนี้ โอ้ เกือบได้ห้าพี่น้อง มา ออกมาทงหน้าครับมื้อนี้ ก็เลยมาเอากุ้งไปก้อยครับแต่ที่เอ็นไว้คืนหนึ่งครับอันนี้เขาเรียกโค่นนะพี่น้องเลย โค่นกุ้งครับ แต่เสียมาจุ่มแม่น้ำ นี่จ้านี่แหละครับ เบิ่งกันดูมีกุ้งบ่ครับ วิธีสอนก็คือสอนมันไปทางใต้เห็นไหมพี่น้องเลย หากินแบบง่ายๆครับ ดู นี่พี่น้องเอ้ย ถึกอยู่ครับ ถึกอยู่ครับถึกอยู่ โอ้ย นี่ครับ กระปูครับนี่กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยครับ โอ้มันเต้นออกมืดอันนี้ โอ้เต้นออกมืดเลยพี่น้อง โอ้ย ต้องหาอย่างพวกไว้ก่อน ครับ กุ้งเต้นครับแมลงกุ้งเต้น มากับที่บ้านนี่โอ้เฮ้ย ผมเอานี่ไปเลยครับ คุณไม่ บังไว้ก่อนครับ เต้นออกไว้ครับ คุณไม่ปกไว้จังหน่อย ปกไว้จังหน่อยครับพี่น้องกัน โอ้คือปุ๊บ ฮะเอาแล้วครับทำนี้ บุถือครับตัวหลังนี้ครับ มาเบื้องหลังไหมคุณดู จะมานอยู่พี่น้องใช้ไว้สี่หลังครับ1 2 3 4ครับ หลังก็ดูพี่น้อง มันบ่เนาะพี่น้องนี่ มันเลยพี่น้องเห็นบ่เนาะ มันอยู่พี่น้อง สวดสวด สวดอยู่พี่น้องนี่ครับ ถืออยู่ครับ เนี่ย นี่กุ้งฝอยได้พี่น้องเห็นไหม เห็นนะครับ ปลาครับ ง่าย ไป เต้นดงเดงดงเดงครับอู้ แต่ก้อยแซ่บขนาด สุด ไม่แจกซาเลยพี่น้อง ยังเหลืออันนึงครับ เดี๋ยวผมไปลื่นให้พี่น้อง ปลาก็ออกก็ปลาครับโอ้โห นั่น ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง เฮ้ยคุณนะ นี่หมูครับพี่นะครับ กุ้งครับกุ้ง คุณนะโอ้ยกระปูครับ กระปูบอดอกไม่มันแห้ง เอามันครับ อยู่ในซ้านี่นะครับ หากินง่ายๆนะครับมื้อนี้ ปนใส่บกกอกไงสุดๆแซ่บอยู่นี่ครับพี่น้อง กุ้งเต้นนะ นี่กุ้งเต้นกิน หลายบ่ครับพี่น้องมึงดู โอ้เต้นออกหมดแล้วพี่น้อง โอ้อันนี้ปิดได้ก็เด้อ ดึงไม่ได้ครับพี่น้อง กุ้งเต้นคือเขาไวดี สดครับ ไปเบิ่งอีกจักหลังก่อนครับพี่น้อง ดู หลังนี้มานี่ดีครับ น่า อุ้ยไม่ได้ดอกพี่น้องนี่ตะกลางไม่ นี่ กลางไม่หลายครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ นะครับ วิถีชีวิตแบบง่ายๆครับอยู่บ้านๆอะไร เดี๋ยว มากับลูกสาวครับ สาวนี่โอ ได้อยู่ดีพี่น้อง หากินง่ายๆครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดรอบสองนะพี่น้องเด้อดูแลเจ้าสุขภาพตัวเองนำ นะครับ มาอีกแล้วรอบสองแล้ว ไม่ได้ไปทำงานแล้วครับ แต่มาหากินแบบบ้านๆนี่นะครับ สบายใจให้กัน ลูกสาวกาเซ่งครับ ไม่ได้เข้ากล้องโดนเติบแล้ว เนี่ย สวัสดี everybody หน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ครับ มาทุ่งนาครับ ใส่โคนกุ้งครับนี่แหละครับคือโคนกุ้ง ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ผลงานครับเมื่อกี้ครับ เห็นบ่ครับ อุ้ยแต่ว่าแก้มมันจะโตเลยครับพี่น้องนะอันนี้เอาทิมครับพี่น้อง แก้ทิมครับเอาไปขวดมันซุกเด้อนี่ครับขอควรระวังอันตรายครับ คือแก้มมันใส่ซาเบ้าครับ นี่ครับนี่มา ตัวก็เลือกออกเอาทิมครับ เอาแต่ตัวดีๆครับ ทำกุ้งเต้นครับพี่น้อง บ่อยาก ผมอยากให้กินซุกมากกว่าครับ อาจจะขั่วก็ได้ครับขั่ว ใส่พริกไทยใส่นะครับ ให้สบายสบายนะครับไม่ไรบ่ครับ <laughs> ทุกคน ขอบคุณพี่น้องสำหรับการที่ตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ เนี่ยกุ้งขี้ฝอย ขั่วครับขั่ว ตำใส่ประกอบครับ แล้วแต่ผู้มัก